คุณผู้ชมฮะคือผมมิทย์เหตุกจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับผมว่าผมสุ่มได้หนึ่งร้อยเพชรครับผมไม่ใช่หนึ่งร้อยเพชรดิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอเอคือสุดยอดมากนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมดูฮะคดคุมเลยคืออะไรวะเติมร้อยเพชรนะฮะเฮ้ยเติมสามสิบห้าบาทฮะได้มาสองร้อยนะครับผมอันนี้ก็เติมเก้าสิบเก้านะฮะได้มา 620คุ้มจัดจัดห้คุ้ชมและอันนี้ครับผมเติม179บาทได้มา1,040เพชรโอแม่แกว้าวเหโอ้โหคุ้มจัดลนอันนี้นะฮะก็เติม3 4 9ได้มา2 oh wow. 6 2,120เพชรโอ้โหจะบ้าตายคือมันสุดยอดมากคนระับคุณผู้ชมนี่เติม6 9 9บาทได้มา4,2,300โอ้โอ้โหโอไมค์ก็โอ้โหคุ้มจัดนะฮนะสุดท้ายเติมพันเข็ดได้12ื่นสอง โอ้กูจะชักตายแล้วตอนนี้ <c oughs> สุดยอดมากนะตอนนี้คือผมไม่รู้เลยว่าดวงผมมันจะดีขนาดนี้เนี่ยช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เข้าวัดเลยนะเนี่ยทำไมดวงผมดีแปๆๆลกๆเคยได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะโอ้ดวงดีจัดและผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวไอวอลใหม่ด้วยนะฮะดีๆนะครับพี่อัน เนนอันนี่ครับผมซึ่งผมไปสายฟรีนะฮะแต่อันนี้เติมครั้งแรกไงนะครับผมก็คือมันมีแบบมันมีสุ่มได้ร้อปอรน่ะเออจะไม่เติมได้ยังไงล่ะฮะเนาะไม่เติมก็เสียเสียประโยชน์นะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้สถานที่ที่ผมจะให้ทดลองแล้วนะฮะก็ คนโคตรเยอะนี่เออแตกต่อหน้าเลยคันเยอะจังนะเดี๋ยวผมจะได้หยิบรีวิวแล้วกันนะครับผมก็นี่นะครับผมนี่โอ้โหสวยจัดนะฮะเป็นสกินแรกที่ผมอยากได้นะครับผมสวยนะฮะผมว่าสวยจัดเลยนะครับผมสุดยอดดีนะสุดยอดสวยสวยนะฮะใช้ได้ใช้ได้ Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home, on my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Come I won't never let the doubt creep in? Gotta pop a couple more best friend. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off, best friend. I don't really understand myself. I don't really understand. Need help. I don't want to be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold yeah. outside. I'm alone. I Always feel like I could break now. But I never let it take me to that place. Now I won't ever let my thoughts get away. Now I got better things to do, picking fake now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground. Hoping I can find my way Even to it when, when I'm facing down I fight. Even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. planted on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so, yeah. I'm alone. I'm all right. it's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone.